สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมคะว่า ชีวิตบางทีมันก็หนักๆเนาะจนแบบแทบไม่รู้จะไปต่อยังไง ในช่วงเวลาแบบนั้นเองอะค่ะ ที่คำถามว่า เอ๊ะ ชีวิตนี้มันมีความหมายอะไรกันแน่ มันดังขึ้นมาในใจเรา
ใช่ครับ มันเป็นคำถามพื้นฐานเลยนะ การค้นหาความหมายเนี่ยมันเหมือนเข็มทิศนำทางให้เราเดินหน้าต่อไปได้จริง ๆ โดยเฉพาะในวันที่แบบเจอเรื่องยากๆ หรือรู้สึกเคว้งคว้างว่างเปล่า
วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกถึงหนังสือเล่มหนึ่งที่ตอบคำถามนี้ได้แบบทรงพลังมาก ๆ ค่ะ Man's Search for Meaning หรือชื่อไทยชีวิตไม่ไร้ความหมายของ Viktor Frankl ท่านเป็นจิตแพทย์ชาวยิวที่รอดชีวิตจากค่ายกักกันนาซีด้วยนะคะ เราจะคุยกันจากเนื้อหาในหนังสือโดยตรงเลยค่ะ ทั้งประสบการณ์ส่วนตัวที่แบบเหลือเชื่อมากๆ แล้วก็แก่นความคิดเรื่อง Logotherapy ที่ท่านพัฒนาขึ้นมา
ครับ ความพิเศษของหนังสือเล่มเนี้ยคือมันไม่ใช่แค่บันทึกความโหดร้ายอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการสำรวจลึกลงไปในจิตใจมนุษย์เลย ว่าภายใต้สภาวะที่มันเลวร้ายที่สุดแล้วเนี่ยคนเรายังค้นหาเหตุผลที่จะมีชีวิตอยู่ได้ยังไง แล้วไอ้ความหมายนี่แหละครับ ที่มันกลายเป็นเหมือนเกราะป้องกัน ให้คนบางคนรอดมาได้จริง ๆ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการสกัดเอาหัวใจสำคัญจากหนังสือเล่มนี้ละค่ะ เพื่อหาแรงบันดาลใจแล้วก็มุมมองที่เราทุกคนน่าจะเอาไปปรับใช้กับการหาความหมายในชีวิตประจำวันของเราได้ ไม่ว่าเราจะกำลังเจอความท้าทายรูปแบบไหนอยู่ก็ตามนะคะ
คำถามสำคัญก็คือ แล้วอะไรล่ะ คือสิ่งที่ทำให้มนุษย์ยังยืนหยัดอยู่ได้ แม้ในสถานการณ์ที่มันดูสิ้นหวังมากๆ แล้วเราจะไปเจอความหมายนั้นได้จากที่ไหนกันอ่ะ ลองมาสำรวจด้วยกันดูครับ
จุดเริ่มต้นของแนวคิดทั้งหมดนี้ มันมาจากประสบการณ์ตรงเลยนะคะ ประสบการณ์ที่หนักหน่วงมากของแฟรงเคอร์ในค่ายกักกัน แต่ว่ามีเรื่องราวก่อนหน้านั้นที่น่าสนใจมากค่ะ คือตอนที่ท่านต้องตัดสินใจครั้งใหญ่เลย ว่าจะรับวีซ่าไปอเมริกา เพื่อหนีภัยนาซี แล้วก็ไปทำงานเขียนที่รัก หรือว่าจะอยู่ดูแลพ่อแม่ที่เวียนนา
ครับ แล้วจุดเปลี่ยนก็คือ เขาไปเจอเศษหินอ่อนจากโบสถ์ยิวที่โดนเผาไปแล้ว ซึ่งมันมีข้อความจากบัญญัติข้อที่ว่าจงให้เกียรติบิดามารดาสลักอยู่ นั่นแหละครับทำให้เขาตัดสินใจอยู่ต่อ เลือกความหมายจากการทำตามหน้าที่ความผูกพัน แม้จะรู้ว่ามันเสี่ยงอันตรายมากๆเลยก็ตามที
โห เป็นการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ พอเข้าไปในค่ายแล้วสิ่งที่ต้องเจอก็คือความจริงอันโหดร้าย ชีวิตนี่แบบแขวนอยู่บนเส้นด้ายเลย ทุกอย่างถูกพรากไปหมด แม้กระทั่งต้นฉบับหนังสือที่เป็นเหมือนงานทั้งชีวิตของท่าน ท่านเล่าว่าต้องยอมรับความจริงอันเปลือยเปล่า แล้วก็ตัดขาดจากชีวิตเดิมไปเลย
กับแล้วสภาวะจิตใจที่ตามมาคือ สิ่งที่เขาเรียกว่าความเฉยชาหรือ apathy มันเหมือนเป็นกลไกป้องกันตัวเองนะครับ จากความเจ็บปวดความรุนแรง ความตายที่เห็นจนชินชาไปหมด คือมันเป็นปฏิกิริยาที่พอเข้าใจได้นะ ในสถานการณ์ที่มันผิดมนุษย์ขนาดนั้น แต่ก็นั่นแหละครับ มันก็เสี่ยงต่อการสูญเสียความเป็นคนไปเหมือนกัน
แต่ท่ามกลางความมืดมิดนั้นเองนะคะ แฟรงเคิลก็ค้นพบแสงสว่างจากข้างใน ตอนที่กำลังเดินไปทำงานแบบเหนื่อยล้ามากๆเลย ท่านนึกถึงภาพภรรยาขึ้นมา แล้วก็ตระหนักรู้ขึ้นมาว่า ความรักคือเป้าหมายสูงสุดที่มนุษย์ปรารถนา แล้วความรักนี่แหละค่ะ ที่ช่วยให้มนุษย์รอดพ้นได้ แม้จะไม่รู้เลยว่าภรรยายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
น่าทึ่งนะครับ คือความผูกพันทางใจ ความทรงจำดีๆ เนี่ย มันกลายเป็นแหล่งพลังงาน เป็นความหมายที่ยึดเหนี่ยวจิตใจได้จริง ๆ แม้ว่าร่างกายจะทุกข์ทรมานแค่ไหน หรือแม้คนรักจะไม่ได้อยู่ตรงหน้าแล้วก็ตาม
ใช่ค่ะ แล้วก็มีภาพเล็กๆ ของความเป็นมนุษย์ที่ยังหลงเหลืออยู่ให้เห็นนะคะ อย่างเช่น นักโทษที่แบบมีน้อยมาก แต่ก็ยังแบ่งปันขนมปังชิ้นสุดท้าย หรือคนที่คอยปลอบใจกัน
ครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับมันนำไปสู่แก่นความคิดที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่งของแฟรงเคิลเลย ท่านบอกว่าทุกสิ่งสามารถพรากไปจากมนุษย์ได้เว้นแต่สิ่งเดียว คืออิสรภาพสุดท้ายของมนุษย์ ในการเลือกทัศนคติของตนในสถานการณ์ใดก็ตาม เพื่อเลือกทางเดินของตนเอง อันนี้คืออิสรภาพภายในจริง ๆ ที่ไม่มีใครพรากไปได้ ไม่ว่าเราจะอยู่ในเงื่อนไขแบบไหนก็ตาม
โห ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ อิสรภาพในการเลือกทัศนคติ แล้วการพยายามมองหาแง่มุมขันเล็กๆ น้อยๆล่ะคะ หรือความงามในธรรมชาติอย่างตอนเห็นพระอาทิตย์ตก มันช่วยได้จริงเหรอคะในสถานการณ์แบบนั้น
ช่วยได้มากครับ มันเหมือนเป็นการหลบหนีจากความโหดร้ายชั่วขณะ ให้จิตใจได้พักหายใจ แฟรงเคิลถึงกับบอกว่าอารมณ์ขันเป็นเหมือนอาวุธของจิตวิญญาณเลยนะครับ ที่ช่วยให้เราสู้เพื่อความอยู่รอดได้ มันสร้างระยะห่างให้เราไม่จมไปกับความทุกข์ตรงหน้าทั้งหมด
อืม เข้าใจแล้วค่ะ อีกเรื่องที่สำคัญมากๆเลยคือเรื่องความหวังกับเป้าหมายในอนาคตใช่ไหมคะ แฟรงเคิลเล่าว่าพอความหวังลมๆแล้งๆ ว่าจะได้กลับบ้านในคริสต์มาสมันพังทลายลงเนี่ย อัตราการตายในค่ายก็พุ่งสูงขึ้นแบบน่าตกใจเลย
ใช่ครับ มันแสดงให้เห็นความเชื่อมโยงที่แบบน่าทึ่งมาก ระหว่างสภาพจิตใจกับร่างกาย การมีความหวัง การมีเหตุผลที่จะอยู่ต่อเนี่ย มันสำคัญต่อการรอดชีวิตจริงๆ แฟรงเคิลอ้างคำพูดของนิเช่เลยนะครับที่ว่าผู้ที่มีเหตุผลที่จะอยู่จะทนได้เกือบทุกอย่าง อันนี้ไม่ใช่แค่ปรัชญานะ แต่มันเป็นเรื่องความเป็นความตายทางกายภาพกันเลยทีเดียว
มีเรื่องเพื่อนนักโทษคนหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ ที่ฝันว่าจะได้รับอิสรภาพในวันที่ 30 มีนาคม แต่พอความหวังนั้นมันริบหรี่ลง เขาก็ล้มป่วยแล้วก็เสียชีวิตในวันต่อมาจริง ๆ มันน่าเศร้ามากเลยนะคะ ที่เห็นว่าความสิ้นหวังมันทำลายคนได้ขนาดนี้
ครับ การสูญเสียศรัทธาในอนาคตนี่ส่งผลร้ายแรงจริง ๆ การมีเป้าหมายอะไรสักอย่าง ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม มันช่วยประคองชีวิตเอาไว้ได้จริง ๆ นะครับ
แล้วทัศนคติต่อความทุกข์ที่มันเลี่ยงไม่ได้ล่ะคะ อย่างตอนที่แฟรงเคิลอาสาไปทำงานในแคมป์ผู้ป่วยไทฟัส ทั้งๆที่เสี่ยงตายมากๆ
นั่นคือตัวอย่างของการเลือกที่จะให้ความหมายกับการเผชิญหน้ากับสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ครับ คือความตาย เขาคิดว่าถ้าจะต้องตายก็ขอให้การตายนั้นมีความหมายในการช่วยเหลือคนอื่น ดีกว่าตายไปเปล่าๆ นี่คือการเปลี่ยนความทุกข์ให้กลายเป็นภารกิจทำให้ความทุกข์นั้นมีความหมายขึ้นมาได้ ด้วยการเลือกที่จะเผชิญหน้าอย่างมีศักดิ์ศรี
อ๋อ เหมือนเรื่องของผู้หญิงที่กำลังจะตายแต่กลับพบความสงบ จากการคุยกับต้นไม้รู้สึกเชื่อมโยงกับธรรมชาติ
ใช่ครับ ใช่ครับ แม้ในความทุกข์ขีดสุดเนี่ย ก็ยังมีโอกาสสำหรับการเติบโตทางจิตวิญญาณเสมอ และก็ยังสามารถค้นพบความหมายที่มันลึกซึ้งกว่าเดิมได้
ประสบการณ์เหล่านี้มันเข้มข้นมากจริง ๆ นะคะ ซึ่งมันก็นำเราไปสู่หัวใจของสิ่งที่แฟรงเคิลตกผลึกออกมาเป็นทฤษฎีของท่านเลย ที่เรียกว่า Logotherapy
ครับคำว่า logos เนี่ย ภาษากรีกมันแปลว่าความหมาย Logotherapy ก็เลยเป็นการบำบัดที่เน้นไปที่การค้นหาความหมายในการดำรงอยู่ของมนุษย์ ซึ่งมันจะต่างจากแนวคิดอื่นที่อาจจะเน้นความสุขอย่างของฟรอยด์หรือเน้นอำนาจอย่างของแอดเลอร์ แฟรงเคิลเชื่อว่าแรงขับเคลื่อนหลักจริง ๆ ของมนุษย์คือ เจตนาสู่ความหมายหรือ will to meaning ครับ
แล้วเราจะพบความหมายที่ว่านี้ได้จากที่ไหนบ้างคะ ในชีวิตประจำวันของเราท่านๆเนี่ย
แฟรงโคสรุปแหล่งที่มาของความหมายไว้ 3 ทางหลักๆ เลยครับ ที่ทุกคนเข้าถึงได้นะ 1 คือการทำงานหรือการสร้างสรรค์สิ่งที่มีคุณค่า อันนี้อาจจะเป็นงานประจำงานอดิเรก หรือการทำอะไรเพื่อส่วนรวมก็ได้นะครับ 2 คือความรัก หรือการมีความสัมพันธ์ที่ดี การห่วงใยผู้อื่น ดูแลคนอื่น และ 3 คือทัศนคติที่เราเลือกใช้เผชิญกับความทุกข์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
ข้อ 3 นี่น่าสนใจมากเลยค่ะ ทัศนคติที่เราเลือกใช้เผชิญความทุกข์ หลายคนอาจจะคิดว่าความหมายต้องมาจากการกระทำใหญ่ ๆ การสร้างอะไรยิ่งใหญ่ แต่แฟรงเคิลกลับบอกว่า แค่เราเลือกมองความทุกข์ยังไง ก็สร้างความหมายได้แล้วหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ อย่างเรื่องคุณหมอที่โศกเศร้ามากๆ กับการเสียภรรยาไป แฟรงโคช่วยเปลี่ยนมุมมองให้เขาเห็นว่าความทุกข์ของเขาเนี่ยมันมีความหมายนะ ในฐานะที่เป็นการเสียสละที่ช่วยให้ภรรยาไม่ต้องมาเผชิญความเจ็บปวดนี้เอง คือความทุกข์ในตัวมันเองอะครับ มันอาจจะไร้ความหมายก็ได้นะ แต่เราเนี่ยแหละครับที่ให้ความหมายกับมันด้วยวิธีที่เราตอบสนองต่อมัน แล้วพอความทุกข์มันพบความหมายเมื่อไหร่ มันก็จะบรรเทาลงได้
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดคนเรารู้สึกว่าชีวิตมันว่างเปล่ามากๆเลยล่ะคะ แบบหาความหมายไม่เจอเลย จะทำยังไงดี
ครับ แฟรงเคิลเรียกสภาวะนี้ว่า ภาวะสุญญากาศทางอัตภาวนิยม หรือ existential vacuum มันคือความรู้สึกว่างเปล่า ไร้เป้าหมาย ที่เจอได้บ่อยมากเลยในสังคมสมัยใหม่ บางทีมันก็แสดงออกมาในรูปของความเบื่อหน่าย ซึมเศร้า หรือการหันไปหา สิ่งเสพติด หรือความสุขชั่วคราวเพื่อมาเติมเต็มความว่างนั้น
อืเหมือนนักโทษในค่ายเลยนะคะ ที่พอหมดหวังก็เอาบุหรี่ที่ซ่อนไว้มาสูบ เพื่อหาความสุขเฉพาะหน้าไปก่อน
คล้ายๆกันครับ แต่แฟรงเคิลเขาย้ำนะว่าการรู้สึกไร้ความหมายเนี่ยมันไม่ใช่โรคภัยไข้เจ็บ แต่มันเป็นสัญญาณของเป็นมนุษย์เรานี่แหละที่ต้องการความหมาย เพียงแต่ว่าถ้าปล่อยไว้นานๆ ไม่หาทางจัดการ มันก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาทางจิตใจได้เหมือนกัน
แล้ว Logotherapy มีวิธีช่วยคนที่รู้สึกแบบนั้นไหมคะ มีเทคนิคอะไรบ้าง
มีเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ เรียกว่าเจตนาขัดแย้ง หรือ paradoxical intention มันใช้หลักการที่ว่ามนุษย์เราเนี่ยสามารถมองตัวเองจากภายนอกได้ แล้วก็ใช้อารมณ์ขันได้ เพื่อทำลายวงจรของความกลัว หรือความพยายามที่มันมากเกินไปจนเป็นปัญหา
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
เช่น มีเคสนายแพทย์ที่กลัวเหงื่อออกมากๆเลยครับ เวลาเจอคนเยอะๆ แฟรงเคิลก็แนะนำว่า งั้นลองตั้งใจโชว์ให้คนอื่นเห็นไปเลย ว่าเหงื่อออกได้เยอะแค่ไหน ปรากฏว่าพอตั้งใจจะทำให้เหงื่อออกเยอะๆ เขากลับทำไม่ได้ แล้วอาการกลัวนั้นก็หายไป
อ้าวเหรอคะ
ครับ หรือคนที่เป็นโรคกลัวการเขียน เขียนหนังสือไม่ได้ มือจะเกร็งไปหมด writer's cramp พอถูกแนะนำให้ตั้งใจเขียนให้มันแย่ที่สุดเท่าที่จะแย่ได้ เขากลับเขียนได้ดีขึ้นซะงั้น
โห เหมือนใช้ความกลัวสู้กับความกลัว หรือใช้ความตั้งใจที่ผิดทิศทางมาแก้ปัญหาเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ เพราะบ่อยครั้งเลยไอ้ความกลัวเนี่ยมันทำให้สิ่งที่เรากลัวเกิดขึ้นจริง แล้วความตั้งใจที่มันมากเกินไป ก็ทำให้สิ่งที่เราอยากทำกลับทำไม่ได้ซะงั้น เทคนิคนี้ก็เลยเข้าไปตัดวงจรตรงนั้น ด้วยการเปลี่ยนมุมมอง แล้วก็ใช้อารมณ์ขันเข้าช่วย
อืน่าสนใจมาก ๆ ค่ะ แล้วประเด็นเรื่องอิสรภาพกับความรับผิดชอบล่ะคะ แฟรงเคิลดูจะเชื่อมั่นในอิสระของมนุษย์มาก ๆ เลย
ใช่ครับ เขาไม่เชื่อเลยว่าเราเป็นแค่ผลผลิตของยีน ของสังคม หรือของอดีตที่ผ่านมา เขาเชื่อและยืนยันว่าเรามีอิสรภาพเสมอในการเลือกทัศนคติต่อเงื่อนไขที่เราเจอ แม้ในสถานการณ์ที่มันจำกัดมากๆก็ตาม แต่เขาก็ย้ำนะครับว่า อิสรภาพเนี่ยมันต้องมาคู่กับความรับผิดชอบเสมอ ไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นแค่ความตามอำเภอใจทำอะไรก็ได้ เขาถึงกับเสนอเลยนะ ว่าควรจะมีอนุสาวรีย์แห่งความรับผิดชอบ ตั้งคู่กับเทพีเสรีภาพไปเลย
โอ้โห คิดภาพตามเลยค่ะ เหมือนเป็นการบอกว่า ถึงเราจะมีอิสระในการเลือก แต่เราก็ต้องรับผิดชอบต่อผลของการเลือกนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แล้วมันก็นำไปสู่แนวคิดที่เรียกว่า ทัศนคติเชิงโศกนาฏกรรม หรือ tragic optimism คือการยืนยันว่าชีวิตเนี่ยมันยังคงมีความหมายได้นะ แม้จะต้องเผชิญกับสิ่งที่ดูเหมือนเป็นโศกนาฏกรรม อย่างเช่นความเจ็บปวด pain ความรู้สึกผิด guilt หรือแม้กระทั่งความตาย death ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของการดำรงอยู่ของมนุษย์
เหมือนอย่างเคสของคุณเจอรี่ลองที่เป็นอัมพาตแต่ยังบอกว่าผมคอหัก แต่มันหักผมไม่ได้ คือเขายังหาความหมายและเป้าหมายให้ชีวิตต่อไปได้ แม้ร่างกายจะเป็นแบบนั้น
นั่นคือตัวอย่างที่ดีมาก ๆ ครับ ความทุกข์เนี่ยมันไม่จำเป็นนะ ต่อการมีความหมาย แต่ความหมายเนี่ยมันยังเป็นไปได้ แม้จะมีความทุกข์อยู่ก็ตาม โดยเฉพาะความทุกข์ที่มันเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ทัศนคติที่เราเลือกที่จะมีต่อมัน แฟรงเคิลยังชี้ด้วยนะครับว่า จริง ๆ แล้วในโลกเนี่ยมันมีเผ่าพันธุ์อยู่แค่ 2 ประเภทเท่านั้นแหละ คือคนดี decent กับคนไม่ดี indecent ซึ่งสองประเภทนี้พบได้ในทุกกลุ่มสังคมเลยนะครับ ไม่มีกลุ่มไหนที่ดีหรือเลวโดยสมบูรณ์แบบ
อืม จริงด้วยค่ะ ฟังทั้งหมดนี้แล้วนะคะ มันเชื่อมโยงกับชีวิตคนทั่วไปอย่างเราเราท่านๆยังไงบ้างคะ คือเราอาจจะไม่ได้เจอเรื่องสุดขั้วแบบในค่ายกักกัน แต่เราก็เจอความผิดหวัง ความสูญเสีย ความเบื่อหน่ายกันอยู่เรื่อยๆ ในชีวิตประจำวัน
หลักการมันยังคงเดิมเลยครับ ไอ้อิสรภาพสุดท้ายในการเลือกทัศนคติเนี่ย มันยังอยู่กับเราเสมอ ไม่ว่าปัญหาที่เราเจอมันจะเล็กหรือใหญ่แค่ไหนก็ตาม ความรับผิดชอบต่อทางเลือกของเราก็เช่นกันครับ และแหล่งความหมายทั้ง 3 ทางนั้น คือการงาน ความรัก ทัศนคติ ก็ยังเป็นสิ่งที่เราเข้าถึงได้ในชีวิตประจำวันของเราอยู่ดี
บางทีแค่การตระหนักว่าเรามีอิสระในการเลือกที่จะมองปัญหาต่างออกไป ก็อาจจะช่วยให้เรารับมือกับความเครียดในที่ทำงาน หรือความสัมพันธ์ที่มันยากๆได้ดีขึ้นเยอะเลยนะคะ
แน่นอนครับ และในยุคที่หลายคนรู้สึกว่างเปล่า หรือหลงทาง หรือเจอภาวะ existential vacuum เนี่ย แนวคิดของ Frankl ยิ่งมีความสำคัญมากขึ้นไปอีก มันเหมือนเป็นเครื่องมือช่วยให้เรากลับมาทบทวนว่า เออ อะไรคือสิ่งสำคัญจริง ๆ ในชีวิตเรานะ แล้วเราจะสร้างความหมายให้ตัวเองได้ยังไง โดยที่ไม่ต้องรอให้สถานการณ์มันเลวร้ายมาบังคับ
สรุปแล้วนะคะ หัวใจของ Man's Search for Meaning ก็คือ การบอกว่าชีวิตเนี่ยมีความหมายที่เป็นไปได้เสมอ ไม่ว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไงก็ตาม และเราทุกคนมีความสามารถที่จะค้นพบ หรือสร้างความหมายนั้นขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง
ครับ พลังของการเลือกทัศนคติ อิสรภาพภายใน และการรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเอง คือกุญแจสำคัญเลย ที่จะช่วยให้เราผ่านพ้นความยากลำบากต่างๆ ไปได้ และก็ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ไม่ว่าจะอยู่ในเงื่อนไขแบบไหนก็ตามนะครับ
มีคำถามชวนคิดที่แฟรงเคิลทิ้งท้ายไว้ค่ะ ท่านถามว่าถ้าเราได้มีชีวิตเป็นครั้งที่สองแล้วรู้ว่าครั้งแรกเรากำลังจะทำผิดพลาดแบบที่เรากำลังจะทำตอนนี้ เราจะใช้ชีวิตต่างไปไหม การมองจากมุมนี้อาจจะช่วยให้เราตัดสินใจในปัจจุบันได้ดีขึ้นเยอะเลยนะคะ
ครับ หรืออาจจะลองถามตัวเองง่าย ๆ ก็ได้ครับว่า ในเมื่ออิสรภาพในการเลือกทัศนคติเนี่ย มันอยู่กับเราเสมอเลยนะ แม้ในยามทุกข์ยากที่สุดก็ตาม แล้วในชีวิตประจำวันของเราตอนนี้ล่ะ ที่สถานการณ์อาจจะไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น เราได้ใช้และรับผิดชอบต่ออิสรภาพที่เรามีนี้อย่างเต็มที่แล้วหรือยัง น่าเก็บไปคิดต่อดูนะครับ
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการเจาะลึกแนวคิดที่ทั้งลึกซึ้งแล้วก็ให้พลังใจอย่างยิ่งนี้ค่ะ
ยินดีครับ ก็หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณผู้ฟังได้ลองกลับไปใคร่ครวญถึงความหมายในชีวิตของตนเองกันต่อนะครับ